สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาที่หาดเตยงามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ไปดิป่ะ
เพราะว่าถ้าเดินไปเดี๋ยวมันจะ ไปเรื่อย
ได้ได้ สวยอยู่นะ
ๆก็เอาชุดมาเปลี่ยนเนาะ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ นั่งอยู่ตรงบันไดนี่ไงนั่งเล่นไป
ชุดนี้ก็ได้ เสียดายเนาะแดดถ้าได้มีแดดอีกนิดก็จะสวยเนี่ย ที่หาดเตยงาม เสียดายมาก น้ำจริงๆน้ำใสนะ น้ำใสเห็นพื้นทรายข้างล่างเลย
ทหารเขาทำความสะอาด
อืม หาดเตยงาม แต่ว่าน้ำขึ้น หาดสะอาดดีมากเลย น้ำใสมากแต่ว่า มาตอนน้ำขึ้น อะไรเนี่ย เกาะไก่เตี้ยอยู่ตรงไหนอะ ห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นบนเกาะไก่เตี้ย
อันนั้นเหรอ
น่าจะใช่เนาะ
นะ
หาเกาะไก่เตี้ยก่อน น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ถ่ายวิดีโอ เอ้า เวลาเราถ่ายแล้วหยุดอะเหมือนแกล้งเลย เมื่อกี้น้ำซัดอย่างแรงเลย พอเรากดถ่ายวิดีโอเท่านั้นแหละ สงบจ้ะ น้ำใสจริงนะ ชอบอะ น้ำใสมาก ขึ้นมาละ เออ โอ้ขึ้นแรงเหมือนกันนะ
แรง
แรงอยู่แรงอยู่ เสียดายเนาะ แดดก็ไม่มีน้ำก็ขึ้น น้ำใสมาก ฮะ ต้นอะไร
สับปะรดไปอยู่ข้างบน
สับปะรดทะเลเหรอ ใช่เหรอ พี่ดิวเอาดีๆคือต้นอะไรอ่ะ
มันน่าจะมีป้ายนะ ทหารสิเนี่ยทหารเนี่ย
เขารู้ไหมอ่ะ ขอจับหน่อยนะ โอ้แต่ลูกเหมือน ต้นอะไรอ่ะ แปลกดีนะ เต็มเลยค่ะ มีหลายต้นเลย ต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่มีลูกอ่ะ นี่ใครรู้มั่งเอ่ย ต้นอะไรเนี่ย ระวังมะพร้าวหล่น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เหรอ แล้วเราก็รู้ว่าชื่อต้นอะไรจากกัน
ทะเลเหรอ
รักทะเล
แสดงว่า
ก็เขียวสวยดีอยู่นะ
เฉพาะทะเลเลย ถ้าไปปลูกที่อื่นคงไม่ขึ้นอ่ะ
บ้านเราคงไม่ขึ้น บรรยากาศดีอยู่นะ
ดีสิก็ตอนนี้มันมีแดดไง
ใช่
<laughs> ลองให้มันมีแดดสิ
จริงๆถ้าเมฆไม่ครึ้มตอนนี้แดดน่าจะจ้าอยู่
ดีละดีละ
ดีแล้วแหละ รักทะเล ต้นมะพร้าวสูงมาก
น่าสงสารเนาะ
เนาะ โอ้ยแต่เขาอยู่เป็นคู่นะ
สารลูกมัน
เขาอยู่เป็นคู่นะ
เออมันมีลูกอยู่นั่นน่ะ
ต้นมะพร้าวสูงมาก แต่ว่าเขาอยู่เป็นคู่ <laughs> ถ้าคู่ต้นไหนต้นหนึ่งโค่นคงเหงาอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่หาดบางเสร่ จริงๆแล้วสวยนะแต่ว่าพอไม่มีแดดไงในกล้องมันก็จะไอ้นี่หน่อย
มันก็มันมืด
ในกล้องมันก็จะมืดๆหาดบางเสร่ เสียดายวันนี้ไม่มีแสงแดด สวยนะ น้ำใสนะ น้ำขึ้น
โอ้แล้วดูถ้าลงไปเห็นนี่แหละลง ไม่ได้
โอ้ย น้ำมาแล้ว
ถ้ามันก็เซาะทรายแล้วก็เอาลงแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็เอาลง
น้ำใสมา ลงมา เอามาสิ กำลังเรียกคลื่นนะ <laughs> น้ำใส บรรยากาศยามเย็นที่ชายหาดบางเสร่สัตหีบชลบุรี ชายหาดถือว่าสะอาดเลยนะคะ มีเรือหาปลาอยู่ลิบๆเสียดายวันนี้ เมฆบังพระอาทิตย์ไปหมดแล้วมันก็เลยในวิวก็จะครึ้ม น้ำใส น้ำใสมาก ชายหาดสะอาดน้ำก็ใส บรรยากาศยามเย็นยามเย็นจริงๆ พระอาทิตย์ไม่มีเนาะถ้ามีพระอาทิตย์ก็น่าจะอีก feel หนึ่งอะ
ฝนมาแล้ว
อ๋อฝนมาแล้วใช่ไหม
นู่นดอยสิ
เออ ฝนมาแล้วจ้า ข้างหน้ามองไม่เห็นดอย <laughs> มองไม่เห็นภูเขาละ น่าจะพายหาปลา เขามีอวนมีอะไรไหมเหมือนพายเก็บอวนมั้ย กำลังสงสัยว่าเขาพายไปไหนแต่ดูแล้วน่าจะเกี่ยวกับพวกอวนหาปลาป่ะเก็บอะไรเกี่ยวกับหาปลา มีคนบอกว่าฝั่งนี้คือบางเสร่แต่ว่าที่เราเห็นตึกอยู่นั้น น่าจะเป็นพัทยา ฝั่งนู้นที่ตึกเยอะๆ น้ำใสดีมากเสียดายที่ไม่มีพระอาทิตย์ เมฆฝนบัง แล้วก็ยังโชคดีที่ฝนยังไม่ตก อันนี้คือซูมให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เดินขึ้นมาข้างบนแล้วเริ่มมีฝนลงเม็ดปล่อยๆบรรยากาศในกล้องก็จะในวิดีโอก็จะอึมครึมนิดนึง แต่จริงๆแล้วของจริงก็คือจะสว่างกว่านี้ เย็นสดชื่นดีค่ะ เป็นชายหาดที่สะอาด น้ำก็ใสนะจริงๆแล้วเสียดายที่น้ำขึ้นแล้วก็ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์